ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะคราวนี้โอ้โหอันนี้อ่ะ
โอ้โห
Krispy Kreme
เชี่ยโคตรโคตรตัดขาเลยว่ะสัตว์
โอ้โห
โคตร
โอ้โห
เอ้ย
โคตรฉ่ำเลยเหรออันนี้ทิชชู่เราใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ด้วย
โอ้โห
อ๋อขอชิมหน่อยดิ โอ้โหมันน้ำเหมือนน้ำตาลมันเยอะมากเลย
เออ เออก็ใช้มือได้เดี๋ยวเพราะว่าตรงนั้นมีที่ล้างมือชิว
อืม
เลยเลย เลยจริง
Krispy Kreme ขอชิมหน่อยนะนะครับบิสมิลลานะบิสมิลลาเฮ้ยเดี๋ยวมา อืมกลิ่นหอมอยู่นะเหมือน Dunkin' Donuts อยู่ ทำไมฉันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเกรดตลาดนัดวะ
จบแล้วว่ะคิดไม่คีมวันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ ช่องฟ้องได้ช่องที่ช่องพี่หมื่น
พี่หมื่นนะคะ
อืม
ส่งส่งหมายสารที่เป็นอีเมลได้นะ
แต่ปรากฏ แต่ว่ากินครั้งที่สองอร่อยขึ้นกว่าเดิม อืม อืม
อืมหวาน
มันหวานมาก
มันหวานมากใช่บอกแล้วแม่งโคตรหวานเลยอะแม่งโคตรหวานแต่แม่งแบบ
อืม อืม เราลองโรตีหน่อยนะ
เคฟ
โรตี
เออเคฟ
เคฟเคฟเคฟ
โอ้ยเคฟว่ะถ้าทำออกมาได้น่ากินอยู่นะอืม
เออแต่แบบนี้เคฟ packaging ดูดีนะแค่แบบสอง
แพ็กเกจจิ้งดูดี โอ้ อืม เคฟดูดีมากนะ
พี
เคฟ
อันนี้เป็นเคฟกล้วย
เหนื่อย
เออเคฟกล้วยที่มึงสั่งก็คือเคฟกล้วยนูเทลล่า
อ๋อ
แต่ของน้องอันนี้ แฮมชีส
ไม่กินหรอ
ไม่เพิ่งกินมาเพิ่งกินมากินข้าวแล้วก็ทำงานไปด้วยเรียบร้อย
อ่ะ
อืมแมวน้
อ่ะ
อ๋อเป็นอุ่งเหรอ
ำเออเป็นอุ่น เฮ้ยร้านนี้ดีแน่นอนเพราะมีแมวน้
อ่ะ
หวานกับหวาน
อ๋องั้นก็บอกจะเอาไม่ไม่เอาหวาน
นี่ไม่หวานเนี่ยอันนี้หวานเนี่ยก็ที่มึงสั่งกล้วยก็บอกแล้วกล้วยนูเทลล่ามันก็ต้องหวานใช่ปะ
ำนี่ไงกล้วย กินไหม
อืม
หรือจะกินอันนี้ด้วย
เดี๋ยวลองชิมมันนั้นด้วย
ไม่ให้
เอา อืม มันไม่เหมือนของไอ้ไนท์ที่ไอ้ไนท์สั่งให้ฉันเลยวะ
จะเหมือนได้ไงล่ะ
ของไอ้ไนท์อ่ะสั่งให้ฉันอ่ะแม่งโคตรอร่อยเลย
เออ ใช่ปะ
แต่อันเนี้ย
อืมคุณดูนี่
มันมันมันก็เฉยๆนะ
คือไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเคปอันไหนอร่อยเลยวะจริงอืม
อ่ะ
อยู่นี้ไม่เคยสั่งเคปกินเหมือนกัน
อืม
อันนี้ไม่น่าใช่ข้าวเย็นวะกูว่าน่าจะเป็นของหวาน
ของหวานเฉย
เออของหวานเฉย
ข้าวเย็นเดี๋ยวค่อยไปถึงห้องแล้วค่อยสั่งต่อ
ก็จริง
อีกแล้วเหรอ
เออ
ก็งั้นถ้าแย่แน่ของหวานกินตายน้ำตาลขึ้นตาย
อืมอืมแต่เขาให้เยอะอยู่นะ เท่าไหร่วะไอเนี้ยร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวแคปให้ดู เดี๋ยวเออเดี๋ยวแคปส่งไปอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
รู้ป่าวว่ารสชาติเหมือนอะไร เหมือนยาเด็ก
ยาเด็ก กูชอบมากเลยนะอันนี้อร่อยมาก
ที่เป็นยาน้ำ
กินกับแอลกอฮอล์นิดนึงนี่คือใช่เลย perfect
ไอ้เหี้ยเคฟแม่งทะลุเหงือกโอ้โหสัตว์
ชาเบฟนี่เพื่อนชอบมากเลยนะที่เป็นรสอะไรนะสีเขียวๆอ่ะ
อืม อ๋อเซเว่นมะนาวเออนั่นก็อร่อยอร่อยเซเว่นนี่
อืม
ของแซ่บ ไม่ถึงร้อยนะอันละเจ็ดสิบเก้ากับแฮมชีสเก้าสิบห้า
อืม
เดี๋ยวแคปไว้ให้แล้วกัน
เขาบอกว่ามีเคฟเย็นด้วยนะ
เคฟเย็น
อืม
เคฟไอติมเหรอ
อืม สู้ของไอ้ไนท์นะสั่งมาให้ไม่ได้เจ้าเนี้ย
เออ
เจ้านี้เหรอ
ไม่ใช่เจ้านี้ไม่ใช่อ๋อแต่อันนี้อันนี้คือหาแบบหาหาเลยอะหาแบบหามาก่อนอะ
ไม่หมายว่าเจ้านี้
เหมือนมันอยากกินเคฟอะไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยอะ
อืม อืม
พรุ่งนี้ก็ไปออนที่ไหนให้พี่ไนท์พาไปกินดี
จะเคยกินเบียร์บัตเดอร์ไหม
อะไรนะ
เบียร์บัตเดอร์
อ๋อเนาะเบียร์บัตเตอร์
อ่า
ไอเหมือนที่ของแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอที่มันเป็นเหมือนน้ำคาราเมลมีฟองใช่ปะ
ใช่ เออแกเคยลองไหม
เคยนะแม่งหวานหวานอะ
จริงปะเนี่ย
หวานซ่าๆปะ
ขอโทษนะจะเข้าไปบ้างพอดีเลย
เอาได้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  หวานหวานซ่าๆนะเคยกินอะ
อร่อยไหม
<coughs> บัตเตอร์เบียร์
บัตเตอร์เบียร์เออ
เออ คาราเมล มันจะเป็นเหมือนน้ำคาราเมลปะน้ำคาราเมลซ่าๆปะ
อืม
ไม่รู้ว่ะเท่าที่เคยกินอะแต่แม่งหวานเลี่ยนนะ
ขอบคุณครับ
ว่า
อยากลองเทปเย็นเลยว่ะ
เชฟเย็นก็หวานนะ
อืมเว้ย เลอะเทอะไปหมด
มีที่ล้างมืออยู่ข้างหลังนะ
ดีดีดี อืม หรือว่าถ้ากินเคฟไม่ถูกวิธีวะ
ไม่รู้อะแบบไหนคือถูกวะ
อืมกินแบบนั้นก็ก็กินเหมือนกัน
<laughs>
จะดูทรงมาพี่หมื่นเข้าร้านที่เป็นว่าโอมากาเสะไม่ได้
ทำไม
เชฟน่าจะต่อยอะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
โดน
เชฟเขาค่อนข้างที่แบบเป็นพิถีพิถันนะ
อ๋อก็อยู่นะ
พี่จะมาสุดลวดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มามาเลยนะ
สุดลวด ยูโนสุดลวด
อ่ะคือ What the fuck อะไรคือสุดลวดวะ
พี่ไม่ใช่คนอีสานพี่ไม่เข้าใจหรอก
นั่นมันคืออะไรแล้ว
ไม่บอก
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เอ้านั่นมึงออกทำไมนะกี้
<laughs> กูก็ไม่ได้กูไม่ได้ออกกูนั่งฟังอยู่เนี่ยกูรอ ส่วนรวนอาจจะแบบว่า
อะไรคือสุดลวด
ช่วยช่วยหรือเปล่าวะ
หนอ
แกโดนมีดเชฟแทงแน่ คุณนอร์เวย์ชอบกินอะไรวะ
อืมนอร์เวย์เหรอ
อืมอาหารพื้นเมืองเขาคืออะไรวะ
อืม แป๊บนึงนะ อาหารพื้นเมืองเขาก็คือมัน มันซอสน้ำซอสสีน้ำตาลที่ทำมาจากนมแล้วก็อะไรต่าง
อ่า เข้าใจได้
แล้วก็มีผักเครื่องคู่
แชทบอกว่าคิมุ
เขากินสเต็ก
แชทบอกว่ามีคิมุ
อืมแล้วกูมีไหม
อ๋ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ฝั่งซ้าย
เออมี
แล้วยูนอร์เวย์ชอบกินอะไร
โดนโดนยั่วยวน
ขอบคุณมาก แป๊บหนึ่งมีขี้มูกสำคัญมาก
สำคัญมาก
น่าเกลียดไว้ตายแล้ว
ปกติคนนอร์เวย์เขาอยู่มาทำอาหารหรือเปล่าครับ
น่าจะไม่มีแล้วนะ ว่าไงจ๊ะที่รัก
ยูนอร์เวย์กินข้าวหรือกินขนมปัง
แดกเลือดกูเลยนะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านยูนอร์เวย์ครับ
ถ้ากินแต่กล้วยอ่ะ ใช่ไหมว่าในเคฟน่ะกินแต่กล้วย เพราะว่าเออเอาจริง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบสิ่งนะ
มันหวานปะมันหวานปะ
มันเลย มันหวานมันแต่มันเฉยๆมันเฉย
เออ แล้วตอนที่ที่กินก็เป็นรสนี้ปะ
ๆอืมโอ้ยแต่ว่า
ที่นี่แม่งถังขยะอยู่ไหนวะ
เนี่ย
เฮ้ยมีถังขยะปะ
อ๋อ
อืม
เออใช่ใช่
โอเคไม่เป็นไร ลองไอ้นี่หน่อยดิ
ไม่ให้
อยู่ไหนครับอ๋อตอนนี้ผมอยู่กับเอ่อชีครับบ้านพักชี คอนโดชี
คอนโดคอนโดไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้าน
บ้านพัก
หรือว่าเป็นสวนเด็กเออสนามเด็กเล่นของชีก็ได้นะ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูตายแน่เลยวะแม่งเออเกินไปวะ
โอ้โห สรรพากรเข้านะ
เออกูตายแน่เลยว่ะกูทำงานยังไงให้จ่ายภาษีกันขนาดนี้วะเนี่ยสักพักสรรพากรถึงกูแน่เลย
เออคุณชี้คะขอทราบรายได้ของคุณชี้ได้ไหมคะ
<laughs> แย่เลยกูแย่เลยทีนี้
ลองชิมดู
ไหนเดี๋ยวขอชิมหน่อย
อร่อยนะ
จริงเหรอ
ก็ยิ่งสนิทยิ่งลำบาก
แม่งแม่งแม่งเลย
อุ้ยแต่ว่าเออที่เนี่ยแม่งชอบฝนไม่ตกเว้ยรอบๆแม่งชอบตกแต่ที่นี่แม่งชอบฝนไม่ตกไม่รู้เป็นอะไร
อืม นะครับอร่อยไหม
ซึ่งดีนะ
อร่อยไหม คือมันไม่มันไม่มีความหวานเลี่ยนอ่ะ
ยังไม่เคยลงมานั่งเลยนะกูอะ
ครั้งแรกเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
แฟนชอบมานั่งเพราะว่า
มึงอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
คือแบบแม่งชอบอยู่ในห้องว่ะ
ฮะ
ชอบอยู่แต่ในห้องเพราะว่านั่งนี่บางทีก็แบบ
เอ้า
คืออยู่ห้องเราก็เล่นเกมนู่นนี่นั่นแฟนเราแฟนมาแฟนทำงานแฟนก็จะลงมานั่งนี่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
แกก็แกไม่แกก็ได้ แก แกได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ไง
เอาจริงๆมันไม่คุยมันก็
อืม
เขาอาจจะเขาอาจ
ไม่คุยกันอยู่แล้วอะ
เขาอาจจะพา
เออแต่ที่นี่แม่งไม่ค่อยคุยกันนะไม่ว่าจะทำกิจ
ถ้าเป็นฉันจะคุยนะฉันจะพาบอกเอ้ยพี่ครับพี่มีเจ็ตไหมครับเดี๋ยวพาผมไปญี่ปุ่นหน่อยได้ไหม
บางทีเขาจะเป็นเหี้ยอะไรหรออะไรสักเนี่ย
เอาจริงว่าคนที่มีเจ็ดเขาไม่อยู่ที่นี่หรอก
จริงเหรอ
อืม
แล้วเขาอยู่ที่ไหน
ก็คนที่ดีกว่านี้นะ
อืม
อืม
แล้วที่นี่เขาเขามีอะไรล่ะ
ก็ไม่รู้ว่า
ถามอะไรวะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ
คำถามคือถามอะไรอยากอยากได้อยากได้คำตอบแบบไหน
เฮ้ยแต่ว่าสิบสองสิบสองชิ้นแม่งเยอะนะที่รัก
เยอะก็บอกแล้วว่าเยอะเว้ย เฮ้ย
นะมันทำหักไว้นะ
เออว่ะเชี่ยกูโดนแล้วว่ะเชี่ยแล้วแม่งรู้ห้องกูด้วย
โดนแน่ โดนแน่เมื่อกี้ป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าส่วนกลางอะไรหมื่นนึงอะ
อืม นะ
เออ เพื่อนในหมื่น
ใช่
เราเราเล่นเราเล่น
โดนแน่เก้าอี้หมื่นนึง
โดนแน่เลยว่ะ
อืม
เฮ้ยอ๋อผักปลอม ผักปลอม
แต่ Krispy Kreme เนี่ย
แป้งมันจะรู้สึกดีปะ
อืม
ว่ามันรู้สึกดีนะแป้งมันจะแบบว่าเนื้อสัมผัสแป้งมันจะดีๆมันจะเบาหวิวแล้วมันก็ดีแต่คือ
อืมก็จริงนะ
อาจจะเพราะว่ามันหวานไง
อืม
แป้งหอม
แต่ฉันไม่เห็นภาพเลยว่าคนคนเดียวมันจะกินสิบสองชิ้นได้อร่อย
ใช่ก็ถึงบอกกันว่าจริงๆตื่นมาตอนเช้ากินกับกาแฟแบบให้มาตัดขมนิดนึงมันโอเคหนึ่งชิ้นน่ะแต่สำหรับคนอื่นก็ไม่รู้อะเออเอากลับไปกินที่บ้านไง
เรากลับบ้านได้แล้วเนี่ย แล้วสั่งแก๊ปมาให้มารับจะได้ไม่ต้องถือพกไปพกมาขึ้น บี ที เอส
หมายถึงอะไรวะ
มามาถึงจะสั่งแก๊ปมาเรียกเรียกเรียกมารับตรงนี้ได้ไหม
หมายถึงว่าตอนไหนนะ
อ๋อตอนกินเสร็จไง
จะสั่งอีกเหรอ
ไม่ใช่สั่งอีกก็แย่นะกินยังไม่หมดเลยใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเรียกเอ่อแก๊ปมารับตรงเนี้ยได้ไหม
อ๋อคือแกจะกลับถึงห้องแล้วแกจะเรียกให้แกมารับตรงนี้ไปอีกทีอะนะ
ถึงห้องไหน
พูดอะไรวะ
ฉัน
มันหมายถึงว่าอะไรวะเอาใหม่อีกแล้ว
ฉันหมายถึงว่าแกฟังฉันได้ดีนะเว้ย
อ่าอ่าได้ได้ได้
ฉันหมายถึงว่ากินเสร็จเนี่ยฉันจะเรียกแก๊ปอะมารับตรงนี้
อืม อ๋อกลับเรียกแก๊ปมารับกลับบ้านอ๋อเข้าใจแล้วโอเคก็นึกว่าแบบว่าจะกินโดนัทเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ได้ เดินนับเพิ่มก็แย่แล้วกูจะอ้วกแล้ว
ได้ดิได้สิเพราะว่า ก็กินกินเสร็จแล้วก็ก็ต้องเนี่ยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไงแกเรียกแก๊ปมารับตรงนี้สะดวกกว่า
เขาเข้ามาข้างในได้ไหม
ได้ก็เข้ามาตรงที่ที่ข้างหน้าก็เดี๋ยวพาไป
อืม
เรียกแก๊ปมาเดี๋ยวพาไปก็คือถ้ากลับเนี้ยมันก็จะวิ่งทางนี้เลยตรงไปอย่างนี้เลย
มึงขึ้นทางด่วนมั้ย เรือบอกเขาไม่ต้องขึ้น
บอกได้
อืม
ได้ได้
อืม
ภาษาไทยก็ปวดหัวภาษาอังกฤษก็ปวดหัว
เข้าใจได้ เข้าใจทุกคนละกูเข้าใจทุกคนเลย <laughs> เข้าใจ
จะเข้าใจทุกอย่างนะ
อ๋อมันก็แบบว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้เว้ยกูว่ามันมันเป็นเรื่องของการที่ว่า มึงคุยเรื่องนี้อยู่นึงนึงแล้วมึงก็พูดอีกถึงเรื่องนึงมันก็เลยผสมกัน
เออ มันก็เลยงงอะว่าจะพูดอะไร
เหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กูเข้าใช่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 ประมาณนั้น
เวลาจะพูดอะไรต้องเกริ่นก่อน
เอ้ยเข้าใจนะ
ถามว่าฟังไหม
เราท่านบอกเลยว่า อันเนี้ยต้องเอากลับบ้านกูกินไม่ไหว
เออมึงต้องไม่ถ้ามึงกินปุ๊บก็มึงก็ตัดขา
นั่นคือแบบว่า
น้ำตาลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเยอะมากๆแล้วมันหวานเหี้ยๆเลย
แล้วถ้าเข้าไปตรวจตรวจสุขภาพนะโอ้โหเรื่องน้ำตาลโดนแน่ถ้ากินขนาดนี้หมอทักแน่หมอทักเลยอะถ้าสมมติว่ากินวันนี้ตรวจพรุ่งนี้
เนี่ย แต่อร่อยนะ โอเคฉันได้ลอง Krispy Donut แหละ
คริสปี้โดนัท
ค่อนข้างไม่ได้ว้าวถึงขนาดนั้น
คริสปี้ครีม
อืม แต่ว่าใช่เขาถ้าถ้ามันเพราะว่ามันหวานไง
ฉันฉันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น
โอ้ เข้าใจได้
แต่ว่า Dunkin' Donuts ฉันก็ไปลองมาแล้วก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเหมือนแต่ถามว่ามันอร่อยไหมอร่อยนะ
อ่าอ่าอ่า
อร่อยอร่อยแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ้ยเฮ้ยสิบเจ็ดปี
คือคือคือ
สิบเจ็ดปีไม่เคยกินเลย
<laughs> เออเออเออใช่ใช่ใช่ก็จริงแต่จริงๆนะคือถ้าแม่ง คือแบบแบบชอบกูอะ คือมันอร่อยเว้ยแป้งมันชอบแป้งมันมากถ้ามันแต่ว่าถ้ามันมีทำมาอีกอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าลดความหวานลงหน่อยสำหรับกูแม่งคือ perfect เลย
เออฉันคิดว่ามันควรทำออกมา
อ่ะแบบเคลือบนิดนึงข้างไฟผิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแค่นิดนึงแค่นิดนึงไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าแป้งเนี่ยฉันบอกเลยว่าแป้งมันนุ่มฟูมาก
อ่า
อร่อย
แต่ว่าเออคือแต่ว่า
อืม
ถ้ากินโดนัทก็ต้องก็ต้องก็ต้องโดนัทคือของหวานอะ
เออ Thank you เพื่อนที่ชวนมาตรงนี้
เชล เชล